สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดกัปตันครับ แล้ววันนี้แม่ครับซื้อของขวัญให้ใหม่
วันเกิดกี่ขวบแล้วเนี่ย
มา 7 ขวบครับ มาแกะกัน
อ้าวได้ของขวัญสัญญาก่อนจะเป็นเด็กอะไร
มันจะเป็นเด็กดีครับ จะแกะแล้วนะครับ แกะตรงไหนอ๋อตรงนี้ ฉีกเลยแล้วกัน ฉีกสไตล์เหมือนเดิม แกะตรงที่มีมือมุม ไม่มีมุมสักมุมหนึ่งเลย ฉีกกันนะครับโอ้ย ฉีก ฉีกเลย มันต้องใช้แรงหน่อย อุ้ยเหนียวแน่นมาก แกะชับชับจับได้ขาเลยชับชับชับ นี่แล้วก็ฉีกออกมาเลยฉีกออกมา
เก็บขยะด้วยวางดีๆวางดีๆ
ฉีกออกมาเลย มันเป็นกล่องนี่กล่องแบบนี้ เฮ้ย
อ้าวอย่าฉีกอย่างนี้เก็บดีๆ
เอาสิครับเอาครับเอาครับ มาครับ ได้เลย เดี๋ยวเวลากันไกลคู่ใจแล้วล่ะ ต่อไปนะ ไม่โดน เลยยังป๊อกเลย โหอะไรดีขนาดนี้ แกะแทบไม่ออก นี่ครับได้เร็ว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 เยี่ยม เฮ้ย เฮ้ย
เอาแกะดีๆสิลูก
อุ้ย เย้ โมเดลเห็นแล้ว ตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกไม่ว่าโมเดลนะแต่ว่าเสร็จแล้วเห็นดำขาวตรงนี้ โอ้ ขอบคุณ
ครับไปไหนอะ
ขอบคุณครับ โคตรเท่เลย มาครบเซต เดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่ตั้งโมเดลโอ้ โคตรเยอะ มาแกะกัน แกะออกมาสิ แกะออกมาสิ อันนี้ต้องประกอบไหม ต้องประกอบไหม
ลองดูสิครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แกะออกมาเลย ออกมาสิ มาสิ อะไรติดอะไร โอ้ย อู้ นี่ เยอะมาก ตัวแรกเซนิสึ ต่อไปตัวอะไรเนี่ย จำชื่อยากมาก กิยู ชิโนบุ กิยูกับชิโนบุเป็นแฟนกัน อันนี้เนซุโกะ คันจิโร่ อิโนสุเกะ แค่นี้ครับ
เป็นไงครับ
เท่มาก
ความรู้สึกยังไงกับของขวัญชิ้นนี้ครับ
เป็นแบบ อลังการมากอ่ะครบเซตเลย
เป็นไง
ครบเซตนี่เสื้อก็ดู แบบกระสุน
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
ทำไงครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลย
อ่ะแกะดูด้วยอ่ะ
ฉีกเลยแล้วกัน โอ้ยไม่ออกต้องใช้กรรไกร คู่รักตลอดกาล เฮ้ย ไม่ออก เอ้า ไม่คม กรรไกรมีปัญหาครับตัว เอาแบบนี้กรรไกรมีปัญหา
มือดึงเลย
เจาะเลย โอ้ยวันนี้จะแกะได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงมันมีรู นี่รู้ให้เขาทำแบบนี้ นี่ นี่ไง ก็ล้วงไปสองแล้วก็ฉีกเลย ชิโนบุก่อน
ไหนขอดู
นี่ครับ ชิโนบุ
ไหนขอดูใกล้ๆสิ
นี่ฐานตั้ง ชิโนบุ
หันหน้ามาดีๆลูก
นี่เสื้อคลุมก็จะเป็นแบบนี้
โอ
หน้าเป็นแบบนี้
้
ดาบเป็นแบบนี้ ชิโนบุ หยาบดาบนิดนึง
แล้วก็ทำไงอ่ะ มาตั้งไว้ตั้งไว้
ขอโทษเสียงขัดข้องด้วยนะครับทุกคน
เอาแม่ช่วยเดี๋ยวหนูแกะอันต่อไป ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว ไม่ได้ เอาไป กลับให้หน่อย นี่ตัวต่อไป ให้เจ้าคนเลือกพระเอกกับนางเอก
แกะเลยครับ จะได้เอามาวาง
นางเอกก่อนละกัน เกี่ยวเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลย โอ้ เนซึโกะ นี่ครับเนซึโกะครับ มีรูปร่างเป็นแบบนี้ครับ เสื้อคลุมก้าเป็นประมาณนี้ นี่ อันตัวผู้หญิงนางเอกนั่นเอง
นะแม่ช่วย
ไป ครับ ตัวต่อไปพระเอกของเราเลย ทันจิโร่นั่นเองพระเอกเราของเรานั่นเอง อุ้ย มีดาบแถมด้วย ทุกคนหนูเพิ่งรู้ว่าเซตนี้มีดาบแถม อู้ นะครับครับเซตนี้มีดาบแถมด้วยเซตนี้ต้องประกอบใหญ่เลย
ครับ
เพราะมีดาบแถมแฮะ แกะยากมากๆ อ่ะ เรียบร้อย นี่ครับคันจิโร่ครับ เสื้อคลุม ผมสีแดงมีรอยแผล มีตุ้มหู และอันสุดท้ายที่เขาแถมมาดาบเขาแถมมา ออกมาสิ นี่ครับดาบ แล้วก็นี่ ดาบนี่ก็งอจัง หักนิดหน่อย นี่ครับดาบครับ นี่ให้ทันจิโร่ถือนี่ข้างนี้ แต่ต้องระวังมากเลยนะ แบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ ฐานครับ ตัวต่อไป เซนิสึ มันจะแกะยากหน่อยเหมือนเดิม เร็วมากเลยตอนนี้เพราะหมาเห่า น่ะได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชม รูอยู่ไหนเจอแล้ว นี่ครับทุกคน นี่ครับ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  นี่ครับ ของเรา กระถาง ก็ต่อไป กิยู ก็ต่อไปครับกิยูครับ นี่แถมไหมไม่แถม นี่ครับกิยูครับ เสื้อคลุมมีสองสีครับ ฐานครับ จะได้ไหมครับ แล้วตัวสุดท้าย ตัวที่เด็ดมากที่สุด ตัวที่มาหงเก่งมากที่สุดได้ทุกคนทาย อิโนสุเอะเอ้ยไม่ใช่ดิอิโนสุเกะนั่นเอง นี่ครับ ผมจะแกะให้ทุกคนดูเลย ไหนล่ะอยู่อ๋ออยู่นี่ จิ้มเข้าไป ไป
โอ
ควักมันออกมา
้
ควักไส้มันออกมา
หมาเห่า
เสร็จแล้ว ตัวสุดท้ายท้ายสุด อิโนสุเกะเป็นหัวหมูป่านั่นเอง หาย ร้อยหมดแล้วนะคะทุกคน เมียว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 เสร็จแล้วนะการ์ดเตอร์เกิน นี่ตั้งตัวได้เลย นี่ทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ทั้งหมดครับ เดินวันนี้ คานจิโร่ เซนิสึ กิยู เสร็จแล้ว นั่นเอง ไม่ต้องโชว์แบบ